โอ้ยเท่สุดไปเลยว่ะ
นั่นน่ะสิดีจังไม่คิดเลยนะว่าไอ้คนปากหมาๆอย่างพี่อินดี้อ่ะจะทำอะไรแบบนี้ได้อ่ะ <laughs> ดีจังซึ้งอะค่ะดีจังซึ้ง
พี่อินดี้ ไอดอลของผม
แล้วทำไมน้ำขิงต้องไปกอดพี่อินดี้ด้วยอ่ะ
เอ้า ก็ทุกอย่างอ่ะเขาคิดมาแบบเนี้ย เข้าใจอะไรเปล่าวะ ความรักเนี่ยนะ มันต้องมี feeling feel อะ feel feel ฝุดฝุดเข้าใจไหมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ไง
feel ฝุดฝุด
ใช่
แต่ว่าช่วงหลังรู้สึกว่า feeling มันจะเกินจริงไปแล้วนะ
นี่แหละ
แต่ฉันว่านะคราวเนี้ย ทีมพี่อินดี้อ่ะคะแนนตีตื้นขึ้นมาแล้วล่ะ
แหมเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะคะคุณน้องขาเมื่อสักครู่นี้ตอนร้องห่มร้องไห้เนี่ยคิดอะไรอยู่คะคุณน้อง
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราต้องสูญเสียคนที่เรารักไปจริงๆมันจะรู้สึกยังไงอะค่ะ
เล่นซะพี่อินมากๆเลยทำอย่างกับว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์แบบนี้มานะคะ
ก็ เพิ่งเจอมาเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะเออแล้วน้องอินดี้ล่ะคะคิดได้ยังไงคะกับเรื่องแบบเรื่องพวกเนี้ย
เอ่อส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบคิดอะไรที่มันพื้นๆนะครับพี่เช่น วัดอุณหภูมิเค้กอย่างเงี้ยครับ ความคิดแบบ พื้นๆมากครับสำหรับผม
เอาละค่ะเอาละค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะคะแนนของทั้งสอง
ครั้งหน้าต้องเอาให้ชนะพวกมันนะ
แต่ว่าเกมการแข่งขันของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้มาติดตามกันต่อนะคะว่าใครจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของร้าน Little Girl สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้เองวะนี่ถ้าเขาช็อกตายไปแล้วนะเป็นฉันเนี่ย
เป็นเป็นฉันก็ช็อกเหมือนกัน
น้ำขิงล่ะก่อนช็อกต้องอะไร
เออ
ไปไหนวะ
ไม่รู้มันเห็นเดินไปหลัด
นายอยากรู้จริงเหรอ น้ำขิงเข้าไปกับพี่อินดี้
นี่นายภูผา ทำไมถึงยังไม่ไปซ้อมอีกฮะนี่เราแพ้ไปแล้วนะเกมนึงอ่ะนายจะให้แพ้อีกรอบไงฉันไม่ยอมจริงๆด้วยเร็วไปซ้อมกัน
เดี๋ยวเกมนี้ฉันคิดเอง ฉันต้องชนะ
ห้าสี่สามสอง action
เอาละค่ะกลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมเนี่ยมีคะแนนเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งดังนั้นนะคะวันนี้ทั้งสองทีมจะต้องทำการแข่งขันพร้อมๆกัน และเราจะได้รู้กันสักทีว่าใครที่เหมาะสมจะเป็นพรีเซนเตอร์ของร้าน Little Girl ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันนะคะถามความคิดเห็นถามถึงความพร้อมถามถึงคอนเซปต์ของทั้งสองทีมก่อนเลยนะคะเริ่มต้นจากคุณน้องอินดี้ค่ะคอนเซปต์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณน้อง
อืมคอนเซปต์ของผมเนี่ย คือการกอดกันเฉยๆครับ
กอดกันเฉยๆอุ้ยเสียมือมากเลยค่ะประตูทางออกด้านนู้นค่ะคุณน้อง
พี่อย่าเพิ่งดูถูกคอนเซปต์ผมได้ไหมครับเพราะผมเชื่อว่าการกอดเนี่ยคือการแสดงความรักที่ดีที่สุดนะครับ
โอ้ยกอดกันแล้วแสดงความรักเหรอคะ มีฝั่งนี้ดีกว่าภูผาฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้ที่น้องภูผาเลยนะคะคอนเซปต์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมอยาก เล่าเรื่องบางเรื่อง ให้คนคนหนึ่งฟังครับ
คุณน้องมารีน่าขาเขาจะเล่าให้หนูฟังแล้วล่ะค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราแยกกันแข่งขันดีกว่าก่อนที่บนเวทีเราจะร้อนเป็นไฟนะคะขอเชิญคุณน้องภูผาคุณน้องมารีน่าที่ฝั่งนู้นนะคะขอเชิญค่ะ ส่วนน้องอินดี้กับน้องน้ำขิงเชิญฝั่งนี้ค่ะส่วนตัวอีชั้น ไถหัวลงด้านนี้ค่ะ เจ๊ ผิดคู่หรือเปล่าเนี่ย
เอานะรอดูฉากสุดท้าย
เว้ยวินจริงนะ
ไม่ต้องวิน
ไม่ต้องพูดอะไรละ เธอไม่ต้องห่วงทางนี้นะ เรื่องความฝันของเธออะ ฉันจะสานต่อเอง โชคดีนะ เราจะรอเธอกลับมา
แล้วนายจะรอฉันไหม
ฉันให้เธอ
ฉันก็กะจะให้นายเหมือนกันน่ะ
งั้นเราแลกกันนะ
มีบางเวลาที่เข็มนาฬิกามันจะขี้เกียจเดิน
ถ้าเราไม่ได้ใส่มัน ฉันขอให้เธอพกไว้ อย่าให้มันหยุดเดิน เธอจะได้รู้ว่า วันเวลาที่ผ่านไป ฉันรอเวลาที่จะกลับมาหาเธอ
ฉันชอบนายนะ
มันอาจจะไม่มีค่าเหมือนแหวนนะ แต่ฉันอยากให้มันรัดอยู่บนข้อมือเธอตลอดไป จนกว่าเราจะพบกัน